เคยมีคนนะครับถามผมว่าอายุจะสี่สิบแล้วทำยังไงหน้าถึงใสหรือว่าหน้าเด็กแบบนี้นะครับผมวันนี้เองผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะครับเกี่ยวกับผิวแล้วก็หน้านะครับผมมาบอกว่าในเมื่อผมอายุใกล้จะเลขสี่แล้วทำไมผมถึงสามารถคีปลุคแบบนี้เอาไว้ได้ใช่ไหมครับต้องบอกว่าเรื่องของผิวพรรณนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเข้าใจยากจริงนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีสภาพผิวหรือว่าพื้นผิวที่เรียกว่าไม่เหมือนกันแต่ว่าเราจะสามารถทำยังไงให้มันสามารถรักษาแล้วก็คงที่อยู่แบบนี้ได้นานมากที่สุดนะครับเพราะเอาตามความจริงแล้วอะครับการที่เราจะรักษาผิวพรรณเราให้มันตึงหรือว่ายังคงดูเด็กได้อะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันต้องเริ่มตั้งแต่เนิ่นนะครับคือไม่ใช่ว่าเรามารอให้เรารู้สึกว่าเราแก่แล้วเราถึงจะมารักษาทีหลังอันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากหรือที่เขาเรียกว่าวัวหายแล้วไปล้อมคอกเนี่ยครับแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะรักษาเรื่องของผิวพรรณมาตั้งแต่ตอนอายุเป็นวัยรุ่นนะครับคือตอนนั้นน่ะมันจะมีคนหลายๆคนนะครับที่บอกผมไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาเป็นรุ่นพี่หรือเป็นผู้ใหญ่นะครับว่าถ้าสามารถรักษาอะไรได้ตอนนี้คือให้ทำไปเพราะว่าถ้าเราไปทำตอนที่เราโตแล้วครับหรือว่าหมายถึงว่าทำตอนที่เราแก่แล้วครับมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากๆเพราะว่าคืออะไรที่มันเสียไปแล้วหรือว่าเหี่ยวไปแล้วมันจะเอากลับคืนมาค่อนข้างยากสิ่งที่ทำได้บางทีก็อาจจะต้องพึ่งมีดหมอหรือว่าไปศัลยกรรมเงี้ยครับมันต้องเจ็บทั้งตัวแล้วก็เสียตังค์เยอะด้วยครับผมดังนั้นการที่เราเริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้ก็ให้ทำนะครับดังนั้นนะครับเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนนะครับตอนนี้ที่มีผิวพรรณที่ค่อนข้างดีอยู่ผมก็จะแนะนำดังนี้นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมถ้าเป็นไปได้เลยคือมันต้องรักษาจากทั้งภายในและภายนอกนะครับผมคือเรื่องของอารมณ์ความคิดแล้วก็หลายๆอย่างครับจากภายในมันก็มีส่วนมากๆครับถ้าเราสามารถควบคุมในเรื่องของอารมณ์จิตใจและความคิดเราได้ครับผมอะไรที่เป็นเป็นเรื่องเครียดๆเป็นเรื่องที่ดาร์กๆในใจเราครับผมทุกคนสามารถมีเรื่องแบบนี้ได้แน่นอนนะครับมันเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติของคนทุกคนอยู่แล้วครับแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับรีบสลัดออกไปนะครับอย่าให้มันอยู่กับเราข้ามวันข้ามคืนข้ามเดือนเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นว่ามันอยู่กับเราตลอดอย่างนั้นนะครับมันจะทำให้ร่างกายเราครับมันเครียดตลอดเวลาความเครียดตรงนี้ครับมันจะส่งผลออกมาทำให้นะครับผิวพรรณเราครับมันจะมีความรู้สึกเครียดที่เรามองไปแล้วมันจะไม่มีออร่านะครับผมเพราะว่าความเครียดที่อยู่ข้างในตัวเราครับมันส่งผลออกมาทางสีหน้าและผิวพรรณเราอันนี้ต้องเรียกว่าสำคัญมากๆเลยนะครับเรื่องของความเครียดเรื่องของจิตใจครับดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความเครียดให้เราหันเหไปทำอย่างอื่นนะครับผมคือถ้าเราชอบเล่นเกมหรือว่าชอบช้อปปิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ออกไปเดินข้างนอกให้เราไปเลยครับถ้าเราเก็บความเครียดเอาไว้อยู่อย่างเงี้ยนานๆนะครับมันจะทำให้ตัวเราครับนอกจากจะเครียดแล้วผิวพรรณหน้าตาเราก็จะดูหมองไปด้วยนะครับผมอีกอันนึงนะครับที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือเรื่องของความชุ่มชื่นของผิวนะครับความชุ่มชื่นของผิวมันจะมาจากไหนนะครับผมหลักๆเลยต้องบอกว่ามาจากน้ำนะครับผมถ้าเราดื่มน้ำน้อยเกินไปในแต่ละวันนะครับ โดยที่เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วให้ดื่มน้ำวันละสองลิตรขึ้นไปนะครับจะทำให้ผิวเราดูชุ่มชื่นแล้วก็ร่างกายของเราก็จะดูแบบกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่าคือมันจะไม่ดูเหี่ยวแห้งนะครับระบบทางเดินปัสสาวะแล้วก็การขับถ่ายของเรามันก็จะดีไปด้วยนะครับในเมื่อเรามีการขับของเสียออกจากร่างกายเราเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะอุจจาระมันก็จะทำให้หน้าตาเราอะครับดูสดใสดูผุดผ่องแล้วที่สำคัญผิวพรรณเราก็จะดูอิ่มน้ำนะครับมันจะไม่ดูเหี่ยวไม่ดูแห้งดังนั้นนะครับน้ำนะครับเป็นส่วนสำคัญกับร่างกายเรามากๆโดยเฉพาะผิวนะครับเพราะร่างกายของเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นส่วนประกอบของน้ำเลยนะครับผมคือที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกระดูกครับเนื้อหนังกระดูกมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันสร้างขึ้นมาจากน้ำดังนั้นถ้าคุณนะครับดื่มน้ำน้อยในแต่ละวันคือยิ่งสะสมไปยาวๆดังนั้นแน่นอนครับว่านอกจากจะทำให้ร่างกายคุณรวนแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดโรคได้ผิวพรรณคุณก็จะมีส่วนสำคัญว่ามันจะเหี่ยวแห้งแล้วก็มันจะดูไม่อิ่มน้ำไม่เต็มนะครับผมดังนั้นการที่คุณสามารถปรับพฤติกรรมครับดื่มน้ำได้มากกว่าสองลิตรในแต่ละวันจะทำให้ผิวพรรณแล้วก็ระบบภายในคุณดีขึ้นมากๆนะครับตอนแรกนะครับผมเชื่อว่ามันอาจจะยากสำหรับคนที่ดื่มน้ำน้อยหรือว่าไม่ค่อยชอบดื่มน้ำเปล่าใช่ไหมครับที่จะมาปรับเป็นวันละสองลิตรใช่ไหมครับผมแนะนำเลยนะครับว่าพยายามนะครับเอาน้ำนะครับใส่แก้วหรือใส่ขวดหรือใส่อะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่ามันหยิบง่ายจับง่ายแล้วเอามาตั้งไว้ใกล้ๆเรานะครับคือถ้าเรารู้สึกว่าเราหิวน้ำกระหายน้ำเราจะต้องไม่รู้สึกว่าขี้เกียจไปเอาน้ำนะครับเพราะมันอยู่ใกล้ตัวเราให้เราพยายามเอามาตั้งไว้ข้างๆเราเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมจะให้นะครับเพราะส่วนตัวผมจะทำอย่างนี้ตลอดดังนั้นผมก็จะมีแก้วใหญ่ครับแบบลิตรสองลิตรวางไว้ข้างๆตัวเลยไม่ว่าจะเป็นผมเล่นคอมอยู่ทำงานอยู่หรือว่ากำลังนั่งอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อันเนี้ยมันจะอยู่ติดตัวตลอดเวลาผมรู้สึกกระหายน้ำผมก็จะหยิบอันนั้นนะครับขึ้นมามันก็เลยทำให้เราง่ายนะครับในการที่เราจะกินน้ำและนั่นเองครับมันก็จะเป็นนิสัยใหม่ของเราซึ่งจะทำให้เรารู้สึกว่าง่ายต่อการดื่มน้ำนั่นเองนะครับผมและอย่างต่อไปนะครับที่ผมจะไม่ค่อยทำนั้นก็คือการจับหน้าหรือสัมผัสหน้าด้วยมือเปล่าครับผมคือเอาง่ายๆว่าเราอะครับหลายๆคนอาจจะชอบแต่งหน้าหรือชอบรู้สึกคันหน้าเคืองหน้าใช่ไหมครับบางคนก็อาจจะใช้มือนะครับลูบหน้าลูบผมลูบอะไรคืออันนี้ผมผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกครับเพราะหลายๆคนเขาทำกันส่วนตัวผมก็ทำครับถ้าผมรู้สึกแบบคันมากๆหรือว่ามีอะไรมาสัมผัสหรือแตะที่หน้าผมก็ต้องมีการปัดออกครับเป็นเรื่องธรรมดาแต่โดยทั่วไปแล้วอ่ะถ้าผมไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นนะครับผมก็จะไม่เอามือไปสัมผัสหน้าเลยครับคือก็จะปล่อยให้หน้าเราอะครับอยู่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยทั้งวันเพราะผมเชื่อว่ามือของเราครับมันเป็นอวัยวะที่ต้องใช้งานค่อนข้างมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานหยิบสัมผัสโทรศัพท์เมาส์หรือว่าเราใช้ไปทำงานต่างๆมือนี่คือต้องเรียกว่าออกลุยตลอดเวลาดังนั้นมืออาจจะเป็นแหล่งของเชื้อโรคหรือแบคทีเรียอย่างมากมายนะครับถ้าเรานำมือครับมาสัมผัสหน้าเรามันอาจจะแพร่เชื้อโรคมาที่หน้าเราแล้วก็อาจจะทำให้เราเป็นสิวอุดตันหรืออะไรแบบนี้ได้ครับซึ่งผมจะพยายามละนะครับที่จะเอามือมาสัมผัสหน้าอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่รู้ตัวว่ากำลังจะสัมผัสหน้าอยู่ก็พยายามนะครับงดตรงนี้เอาไว้หรือว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆที่ต้อง เกาหรือว่ามันรู้สึกคันหรือต้องปัดออกนะครับให้ใช้หลังมือนะครับเพราะหลังมือนี่ผมมองว่าน่าจะสะอาดกว่าหน้ามือเพราะส่วนมากหลังมือเราไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ทำประมาณนี้แล้วก็เขี่ยๆออกครับผม และข้อถัดไปนะครับที่ทำให้หน้าผมรู้สึกว่ามันไม่เปลี่ยนแม้ระยะเวลาจะผ่านมาเป็น สิบยี่สิบ ปีนั่นก็คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าจัดครับผมสมัยก่อนตอนที่เป็นวัยรุ่นก็มีบ้างครับที่จะทาแป้งนะครับผมหลังจากทาครีมก็จะมีทาแป้งเพราะว่าอยากให้หน้าค่อนข้างขาวผ่องหรือว่าให้หน้าเนียนใช่ไหมครับก็จะมีแป้งพรแป้งอะไรที่มันออกสีชมพูครับผมก็จะมาทาทาทาก็จะประมาณนั้นนะผมแต่ว่าถ้าเป็นพวกรองพื้นหรือว่าเป็นแป้งพับเงี้ยก็จะแทบจะเรียกว่าแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยครับผมมีมาช่วงหนึ่งที่ผมจะได้ใช้รองพื้นกับแป้งพับเพราะว่าช่วงนั้นนะครับประมาณเกือบสิบปีที่แล้วคือตอนนั้นที่ผมเป็นอีสุกอีใสคือตุ่มมันขึ้นเยอะมากครับผมแล้วหลังจากที่อีสุกอีใสหายมันกลายเป็นแผลเป็นนะครับคือเป็นจุดๆเต็มหน้าเต็มคอผมเลยแล้วผมรู้สึกรับตัวเองไม่ได้ผมก็เลยต้องใช้อะครับรองพื้นแล้วก็แป้งพับเพื่อที่จะปกปิดให้มากที่สุดเพราะว่าไม่งั้นผมไม่กล้าออกไปที่ไหนเลยแต่ว่าร่องรอยของหลุมอีสุกอีใสก็ยังมีอยู่ครับเช่นตรงนี้ครับผมซึ่งจะชัดมากเลยคือที่มีสองหลุมแล้วก็อีกประมาณ สองสาม หลุมอยู่แถวนี้ครับผมที่เห็นเนี่ยถ้ามองไกลๆอาจจะมองว่าเป็นหลุมสิวแต่ที่จริงไม่ใช่ครับคือมันเป็นรอยอีสุกอีใสที่มันเกิดขึ้นมาครับคือตอนเป็นเด็กผมจำไม่ได้ว่าผมเคยเป็นอีสุกอีใสหรือเปล่าแต่ว่าผมมาเป็นตอนช่วงอายุสามสิบครับแล้วมาเป็นตอนนี้มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหคือรักษายากมากคือตอนนั้นผมเป็นผมก็ตกใจตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นสิวเนาะมันจะเป็นตุ่มแดงๆเล็กๆแล้วแต่มันไม่มีอาการอะไรนะครับมันไม่คันแล้วก็มันก็ไม่เจ็บด้วยตอนแรกผมเข้าใจว่าสิวผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรแต่พอผ่านไประยะเวลาประมาณสองวันเฮ้ยสิวทำไมมันขึ้นตามคอตามแขนตามตัวผมก็เลยลองไป search หาใน Google ก็เลยโอ้มันไม่ใช่สิวแล้วนี่มันเป็นอาการเริ่มแรกของอีสุกอีใสดังนั้นตอนนั้นนะครับก็ตกใจว่าตัวเองเป็นอีสุกอีใสตอนแก่ก็เลยลองศึกษาว่าถ้าคนเป็นอีสุกอีใสทำยังไงเขาก็เลยบอกว่าไปซื้อยาเขียวใบโพมาซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้จักหรอกแต่ทีนี้ผมก็เลยไปหาซื้อมาก็มีจริงๆครับแล้วก็เอามากินครับผมหลายแผงนะตอนนั้นกลายเป็นว่านะครับผมระยะผ่านมาอีก สองสาม วันมันเห่อขึ้นครับนึกว่าคนเป็นเอดส์แบบขึ้นมาเต็มตัวเต็มหน้าคือผมไม่กล้าออกจากบ้านเป็นอาทิตย์เลยตอนนั้นนะคือต้องนอนอยู่ในบ้านตลอดคือผมไม่กล้าแม้กระทั่งออกจากห้องนอนเพราะว่ากลัวว่าคนอื่นจะเห็นแล้วรังเกียจเราครับคือระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับที่มันเห่อขึ้นมาผมก็ไม่ไปไหนเลยหลังจากนั้นอีกสามเดือนนะครับผมก็ไม่กล้าออกจากบ้านเพราะว่ามันเป็นอะไรที่รับตัวเองไม่ได้จากที่เราเคยมีผิวที่ไม่ค่อยมีสิวมีฝ้ามีอะไรใช่ไหมครับแต่พอวันหนึ่งคือมันเห่อขึ้นมาอย่างกับคนเป็นโรคอะครับถ้าคิดไม่ออกง่ายๆเหมือนคนเป็นโรคเอดส์ระยะที่แบบมันพุพองครับมันเป็นอย่างนั้นจริงเลยซึ่งตอนนั้นผมรับตัวเองไม่ได้จริงและหลังจากที่แผลมันหายแล้วครับผมก็เลยแบบถ้าใช้ชีวิตแบบนี้เราไม่สามารถออกจากบ้านได้เราจะทำไงผมก็เลยต้องใช้รองพื้นนะครับแล้วก็ใช้ แป้งพับเพื่อที่จะปกปิดให้มากที่สุดแล้วก็ออกจากบ้านนะครับแต่หลังจากที่แผลรอยดำต่างๆมันดีขึ้นผมก็งดใช้แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วครับคือตอนนี้ที่เห็นที่หน้าอยู่ตอนนี้คือไม่ได้แต่งหน้านะครับก็คือเป็นหน้าสดๆหน้าเปล่าๆคือก็จะเป็นประมาณนี้เลยอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ทุกวันนี่ครับผมมองว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งถ้าทุกคนสามารถแต่งหน้าบางได้มากที่สุดหรือว่าไม่แต่งเลยก็จะทำให้หน้าเราครับสามารถหายใจได้ครับมีออกซิเจนเข้าไปแล้วก็การอุดตันต่างๆมันก็จะลดน้อยลงด้วยครับดังนั้นถ้าสามารถงดแต่งหน้าได้หรือว่าแต่งน้อยที่สุดก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่จะสามารถทำให้คุณหน้าเด้งหน้าตึงได้นะครับผม และอีกข้อหนึ่งนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องแปลกมากสำหรับเพื่อนหลายๆคนหรือใครหลายคนนะครับแต่ของผมเองนะครับผมลองมาเป็นสิบปีแล้วมันก็ยังใช้ได้อยู่และสิ่งนั้นก็คือผมไม่ล้างหน้าด้วยสบู่หรือโฟมนะครับผมผมจะล้างหน้าด้วยเพียงน้ำเปล่าที่เป็นน้ำอุ่นเพียงเท่านั้นนะครับอันเนี้ยมันเป็นการทดลองที่ผมเคยได้ยินว่าคือคนเราครับไม่ชอบให้หน้ามันใช่ไหมครับตอนนั้นคือมีถึงขั้นว่าต้องมีกระดาษซับมันคือสมัยนั้นคือหน้ามันเทรนเกาหลีแบบ Glass Skin มันยังไม่เข้ามาใช่ไหมครับดังนั้นคนไทยเนี่ยจะห่วงเรื่องหน้ามันมากๆก็คือต้องล้างหน้าให้หน้าแบบไม่มันอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยผมเคยได้ยินว่าการที่เราหน้ามันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันเป็นน้ำมันจากผิวของเรามันจะช่วยกักเก็บน้ำของเราให้อยู่ใต้ผิวได้นานขึ้นแล้วก็พวกเชื้อโรคต่างๆที่เข้ามาเงี้ยความมันมันก็จะเกาะเอาไว้ไม่ให้แบบมันแทรกซึมเข้าไปในหน้าเราผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะอย่างนั้นชั้นไขมันของผิวมันก็ดีสิแล้วทำยังไงเราถึงจะไม่ต้องกำจัดชั้นไขมันของผิวนี้ออกไปผมก็เลยเคยได้ยินว่าการที่แค่เราล้างน้ำเปล่าเฉยๆเนี่ยแล้วถ้าเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิที่ค่อนข้างอุ่นแต่ไม่ใช่น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนล้างไม่ได้เดี๋ยวทำให้เราหน้าไหม้นะครับแล้วก็หน้าหน้าเราอาจจะแห้งกว่าเดิมขอแค่เป็นน้ำแค่มีอุณหภูมิแค่อุ่นนิดหน่อยนะครับผมล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นตลอดตลอดแค่เพียงน้ำอุ่นธรรมดาก็สามารถกำจัดเชื้อโรคทั่วไปจากหน้าเราได้แล้วครับอันนี้ต้องวงเล็บว่าสำหรับคนที่ไม่ได้แต่งหน้านะครับแต่สำหรับคนที่ต้องแต่งหน้ายังไงก็ต้องล้างด้วยโทนเนอร์หรือที่เป็นสบู่เป็นโฟมเพราะว่ามันถึงจะสะอาดใช่ไหมครับแต่ส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนแต่งหน้าดังนั้นผมก็เลยล้างแค่น้ำเปล่าที่ใช้น้ำอุ่นนะครับผมทำอย่างนี้เป็นระยะเวลาประมาณสิบปีแล้วครับตั้งแต่ผมอายุประมาณช่วงสามสิบจนมาถึงทุกวันนี้ผมก็ไม่เคยเสียเงินซื้อโฟมล้างหน้าหรือสบู่ล้างหน้าเลยนะครับเพราะว่าผมใช้น้ำเปล่าล้างหน้ามาตลอดนะครับผมดังนั้นผมก็เลยมองว่าอาจจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้หน้าผมสามารถกักเก็บน้ำความชื้นจากชั้นไขมันที่ไม่ได้ถูกทำร้ายจากสบู่หรือโฟมนะครับผมดังนั้นผมก็เลยมองว่าอาจจะเป็นอีกข้อหนึ่งก็ได้ที่ผมใช้มากับตัวเองครับอันนี้สำหรับคนที่แต่งหน้าผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันอาจจะยากเพราะว่าถ้าแต่งหน้ามันก็ต้องใช้อะไรที่ต้องเช็ดออกให้สะอาดใช่ไหมครับสำหรับคนที่ไม่แต่งหน้าก็ลองทำดูนะครับว่ามันจะเกิดผลอะไรขึ้นกับคุณหรือเปล่าครับและอีกข้อนึงนะครับหลังจากที่ผมอาบน้ำหรือว่าล้างหน้าเสร็จด้วยน้ำเปล่าใช่ไหมครับผมก็จะทาพวกมอยเจอไรเซอร์นะครับให้กักเก็บผิวความชุ่มชื่นเอาไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ผมจะใช้ครีมกันแดดแบบ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าแดดที่เมืองไทยหรือว่าที่ออสเตรเลียเองก็ค่อนข้างแรงคล้ายๆกันนะครับดังนั้นผมมองว่า สาม สิบ สี่สิบ มันอาจจะน้อยไปหรือเอาไม่อยู่ ผมก็เลยเลือกใช้เป็นแบบ ห้าสิบ แล้วด้วยผิวผมที่เป็นแบบผิวแพ้ง่าย ผมก็จะใช้เป็นแบบ sensitive skin ด้วยครับ เพราะว่าเคยใช้แบบธรรมดาแล้วอ่ะพอเอามาใช้แล้วมันแสบนะครับ มันรู้สึกแสบตามผิว ผมก็เลยเลือกแบบ sensitive ด้วย แล้วก็จะทำให้ผิวสำหรับคนผิวที่บอบบาง มันก็จะสามารถทำให้เราไม่รู้สึกระคายผิวแล้วก็ไม่แสบผิวนะครับผม แล้วก็การใช้ครีมกันแดดของผมเนี่ย ผมจะใช้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ แม้กระทั่งว่าคุณมองว่าการนอนเนี่ยคุณจะใช้ครีมกันแดดเพื่ออะไร เพราะว่ายังไงคุณทาไปคุณก็นอนใช่ไหมครับ แต่ว่าผมมองว่าแสงที่มันเป็นแสงไฟครับ แสงไฟจากแสงไฟนีออนแสงไฟในห้องครับ บางทีครับตรงจุดนี้ที่เรามองข้ามมันก็อาจจะทำให้หน้าเราหมองคล้ำได้เช่นกันครับ ดังนั้นผมก็จะใช้ครีมกันแดดครับ กระทั่งก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอนนะครับ ผมจะใช้ทั้งสองเวลาเลย ดังนั้นในจุดนี้ก็อาจจะเป็นทริคอีกทริคหนึ่งที่มันสามารถป้องกันผิวเราได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ยังไงเพื่อนๆก็สามารถนำทริคนี้ไปใช้กันดูได้เลยนะครับ ครับและข้อสุดท้ายนะครับที่ผมใช้มาเป็นระยะเวลาเกิน ห้า ปีอีกข้อหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่อาจจะยังไม่เคยทำนะครับ ผมใช้นะครับเจลปิโตรเลียมนะครับในการเคลือบหน้านอนทุกคืนครับเจลปิโตรเลียมที่ว่านี้ก็ได้แก่นะครับวาสลีนเจลนั่นเองนะครับแต่ผมจะใช้อีกยี่ห้อหนึ่งของประเทศออสเตรเลียที่มีสีแดงนะครับผมแต่ถ้าอยู่ที่ไทยนะครับก็สามารถใช้วาสลีนได้เหมือนกันเพราะว่าตอนแรกที่ผมเริ่มใช้ผมก็ใช้เป็นวาสลีนครับที่สำคัญวาสลีนมีราคาที่ถูกมากๆเลยครับถ้าเทียบกับแบรนด์นี้วิธีใช้ใช้ยังไงใช่ไหมครับก็หลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราก็มาทาครีมมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ทาครีมกันแดดที่ผมได้บอกไปใช่ไหมแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือผมจะเอาอะครับป้ายเจลตัวนี้ครับคือป้ายมันหนาๆแล้วก็มาป้ายตรง T-zone เราเลยนะครับก็คือช่วงนี้ จมูกแล้วก็ช่วงหน้าผากระหว่างคิ้วแล้วก็อาจจะเป็นช่วงคางใต้คางช่วงมุมปากแล้วก็ตรงร่องน้ำหมากเราเนี่ยครับคือป้ายไปหนาๆเลย แล้วก็ทำอย่างเงี้ยครับแช่ไว้ค้างไว้ก่อนนอนสำหรับใครที่ผมยาวหน่อยก็อาจจะต้องมีที่รวบผมหรือว่ามัดผมเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าผมเรามาโดนตรงเจลนี้ก็อาจจะทำให้มันเหนียวเหนอะหนะแล้วผมเรามันก็จะมาติดตามหน้าเราซึ่งมันจะคันใช่ไหมครับเดี๋ยวตอนกลางคืนก็จะมานอนเกาหน้าอะไรวุ่นวายนะครับดังนั้นถ้ามีผมก็ให้รวบผมก่อนแล้วค่อยทานะครับแต่สำหรับผู้ชายก็มันผมสั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็สามารถทาได้เลยครับแล้วก็เราก็สามารถค้างไว้แล้วก็นอนได้ตลอดทั้งคืนนะครับตื่นเช้าขึ้นมาผมบอกเลยนะว่าโอ้โหหน้าเราจะอิ่มหน้าเราจะฉ่ำน้ำหน้าเราจะนุ่มจะเนียนมากนะครับคือแต่ระหว่างคืนน่ะถ้าใครไม่เคยทำนะครับมันจะเหนียวเหนอะหนามากแล้วถ้าใครที่เป็นคนนอนจับหน้าเกาหน้าอยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะแอบเลอะตามหมอนตามอะไรผมก็อาจจะไม่แน่ใจแต่ด้วยส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยนอนดิ้นใช่ไหมครับดังนั้นผมก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคือนอนเกาหน้าจับหน้าหรือว่าเลอะตามหมอนหรือเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะสามารถทาเจลปิโตรเลียมนี้ได้ข้ามคืนหรือเปล่าก็ลองทาแบบสั้นๆก่อนนะครับคือก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ก่อนจะนอนจริงก็สามารถใช้สำลีหรือทิชชู่ครับเช็ดออกแล้วก็นอนครับผมแต่สำหรับผมตอนนี้ผมชินแล้วเพราะว่าผมใช้วิธีนี้มาเป็นระยะเวลาเกินห้าปีแล้วดังนั้นนะครับผมมองว่าวิธีนี้ก็อาจจะช่วยเรื่องของ รอยเหี่ยวย่นแล้วก็การกักเก็บน้ำนะครับให้มันอยู่กับผิวเราตลอดทั้งคืนแล้วก็ทำให้เราผิวเราเต่งตึงได้นานยิ่งขึ้นนะครับเอาง่ายๆคือวิธีนี้ประหยัดแล้วก็ถูกมากๆครับผมแนะนำเลยว่าคือถ้าใครไม่เคยลองก็สามารถลองวิธีนี้ดูได้นะครับแล้วก็ผมเองก็เคยทำคลิปแบบนี้ครับลง TikTok ปรากฏว่านะครับฝรั่งนะครับเข้ามาดูกันเยอะมากแล้วก็แชร์กันเยอะมากเกี่ยวกับคลิปนี้เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเขาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ลองทำดูแล้วได้ผลยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์บอกผมได้ด้านล่างนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆจะได้ผลลัพธ์แบบที่ผมได้หรือเปล่า โอเคครับและนี่ครับก็เป็นทริคทั้งหมดนะครับที่ผมดูแลผิวหน้ามาตั้งแต่ผมเริ่มเข้าวัยสามสิบจนมาถึงปัจจุบันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีทริคอะไรที่แปลกๆใหม่ๆก็สามารถแนะนำผมหรือเพื่อนๆไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆแต่ละคนนะครับมีวิธีดูแลผิวตัวเองที่แปลกๆยังไงแล้วถ้าผมสามารถนำมา adapt ใช้กับผิวผมเองได้ผมก็จะลองทำดูเหมือนกันนะครับและเมื่อถึงจุดนี้เองเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปที่ผมทำก็อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้และสามารถสนับสนุนช่องได้โดยกด Super Thanks นะครับหรือว่าจะผ่านบัญชีด้านล่างที่ให้ไว้เลยนะครับส่วนวันนี้เองผมเชนช่อง G Label ก็มีเพียงแค่นี้ครับบาย